ค่ะเพื่อนๆค่ะมื้อนี้เมย์ก็จะมาทำ ผัดพริกแกงไก่ใส่หน่อไม้ดองหน่อไม้ดองเมย์ก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็ไปต้มมาให้มันลดความเปรี้ยวลงแล้วนะคะแล้วก็สะอาดด้วยไก่ก็หมักแล้วนะคะซีอิ๊วขาวนะคะน้ำตาลทรายน้ำมันพืชฝาเหลืองนะคะน้ำมันหอยนะคะหมักไว้สักพักหนึ่งก่อนนำมาปรุงนะคะแล้วก็นี่ใบโหระพาพริกแกงเตรียมแล้วนะคะแล้วก็อีกเมนูหนึ่งเราก็จะเป็นนี่นะคะ ไข่นะคะผัดนี่ ทองนะคะใส่ไข่นะคะใส่ต้นหอมด้วยต้นหอม เราก็ใส่ตอนจะปรุงนะคะมาค่ะมาค่ะมาทำด้วยกันนะคะ เมย์ก็ตั้งกระทะแล้วนะคะใส่น้ำมันเพื่อที่จะผัดพริกแกงนะคะเพื่อนๆค่ะ แกงเมย์ก็ซื้อสำเร็จมานะคะเพื่อนๆค่ะ แม่บ้านแม่บ้านยุคใหม่นะคะเพื่อนๆค่ะ แม่บ้านเวลาน้อยนะคะ ไปทำงานบ้านทำช่อง YouTube ทำ TikTok ทำช่องฟ้าหมดเวลาแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะวันวันหนึ่งนะคะ แป๊บเดียวไวมากเลยนะคะก็ ผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ไปหาเพื่อนๆช้าบ้างอะไรบ้างก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็พยายามจะไปให้ทั่วถึงนะคะเพื่อนๆ ก็ผัดพริกแกงให้หอมได้ที่ก่อนนะคะ ก็เมย์ก็ผัดไปเหยาะน้ำไปนะคะเพื่อนๆค่ะเพื่อที่ไม่จะให้พริกไม่แห้งนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่ติดกระทะนะคะเพราะว่าเราใส่น้ำมันน้อยนะไม่ชอบมันนะคะเพื่อนๆค่ะ ขนาดอกไก่นะคะยังมันเลยนะคะบางที ใส่น้ำมันหอยอะไรต่ออะไรอีกนะเครื่องปรุงก็เดี๋ยวผัดอีกแป๊บหนึ่งนะคะพริกแกงจะได้หอมเมย์ก็จะมาน้ำปลานะคะน้ำปลาเหมือนรวนไก่สักหน่อยก่อนนะคะเพื่อนๆแต่เมย์จะยังไม่ใส่เยอะนะคะเพราะว่าบางทีในพริกแกงเนาะ ในพริกแกงก็จะใส่เกลือหรืออะไรมาบ้างแล้วนะคะ แกงซื้อเนาะ อ๋อเดี๋ยวจะผัดไก่ให้เข้ากับน้ำปลาที่เรา ใส่ลงไปก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ คลุกเคล้ามันเดือดได้ที่แล้วนะคะเมย์ก็จะเหยาะน้ำลงไปหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก่อนที่เราจะใส่หน่อไม้ดองนะคะ เราจะผัดแบบพริกแกงน้ำคลุกคลิกนิดหนึ่งนะคะลูกๆก็ชอบนะคะคลุก <laughs> คลุกนะคะ เคล้าไก่เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาเริ่มปรุงรสกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะได้เข้าเนื้อนะคะ เยอะนะคะ น้ำมันหอยไปก่อนเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ซอสปรุงรสนะคะ <laughs> ขวดใหญ่หมดนะคะ ต้องเอาขวดเล็กที่ตั้งบนโต๊ะนะคะ มามาทำก่อนนะคะ เพราะฝนตกนะคะ ยังไม่อยากเดินออกไปนะคะ ฝนตกทุกวันนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ดู โอ้ยตาย <laughs> ถ่ายแล้วตกนะคะ ผงนัวลงกระทะไปเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ยนะ ลงอยู่ข้างกระทะซะเยอะเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้ยเดี๋ยวค่อยเช็ดนะคะ ผงนัวแล้วก็จะตัดโดด้วยน้ำตาลทรายนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ จะได้ไม่เผ็ดโดนะคะ ก็จะคนนะคะเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วค่อยๆชิมทีหลังนะคะ เดี๋ยวต้องไปหาอะไรมาเช็ดน้ำตาลก่อนนะคะ เดี๋ยวไฟมันจะไอ้นี่ไหม้ข้างเตาแล้วมันจะแบบเนาะเป็นเหม็น ก็เดี๋ยวรอไว้ก่อนนะคะ เนื่องจากเรารวนไก่ ตอนรวนน้ำปลาไปบ้างแล้วตอนรวนไก่ เดี๋ยวก็มาชิมก่อนนะคะ ยังไม่เค็มเท่าไหร่นะคะยังไม่เค็ม เราใส่น้ำปลาไปอีกนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เราก็ไม่ทานเค็มมากเนาะ มีพริกน้ำปลาเปรี้ยวตลอดอยู่แล้วบ้านเมย์นะคะ ก็หน่อไม้เราก็ต้มไว้บ้างแล้วนะคะ ก็เดี๋ยว รอแป๊บหนึ่งนะคะเคล้าแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็จะโรยผักแล้วนะคะ ก็เหลือโหระพา ชิมแล้วรสชาติได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ก็จะโรยนี่นะคะโหระพานะคะล้างทำความสะอาดได้แล้วเมย์ขอปิดเตาเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าโหระพามันโดนไฟแป๊บเดียวมันก็จะสุกแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นไงบ้างคะ <laughs> ก็ผัดพริกแกงไก่นะคะใส่โหระพาของเมย์นะคะเพื่อนๆค่ะฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ติดตามรับชมคลิปนะคะ เป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ เมย์กล่าวขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ ก็ thank you so much my friend for you support my May channel all the time and for you watching คลิปวิดีโอ my May channel Cooking Yummy นะคะ บ๊ายบายค่ะ love love ค่ะ เมย์ก็มาทำเมนูผัดฟักทองใส่ไข่นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันพอประมาณนะคะ เพราะว่าบ้านเมย์ชอบทานมันมากนะคะ ขอให้นี่นี่ยังเยอะไปนะคะเนี่ย <laughs> พวด ปกติจะ ใส่นิดเดียวนะคะ ก็เจียวกระเทียมให้เหลืองได้ที่ก่อนนะคะ แค่ เจียวให้หอมนะคะ ไม่ให้นี่มากนะคะ กระเทียมมันจะขมนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ ก็เมนูล้างตู้เย็น <laughs> ฟักทองนะคะ บ้านแม่ดองให้มาลูกเบ้อเร่อเลยนะคะ ก็ยังไม่ได้ทำอะไรทานเลย ไฟแรงก็กระเทียมก็จะไหม้ ไข่หมดนะคะ ว่าจะใส่สี่ฟองพอดีขี้เกียจนะคะ ฝนตกนะคะ ก็ เหลือสามฟองนะคะ เพื่อนเพราะว่าซื้อไว้มันเสียง่ายนะคะ เมื่อก่อนก็ ซื้อทีเยอะๆแล้วแบบมันข้างในมันแบบไข่ไข่ไข่แดงมันจะไม่เป็น ไม่เป็นไอ้นี่นะคะ แบบมันจะแตกไม่เป็นแบบเขาเรียกอะไรอะไม่ไม่เกาะเป็นเป็นไข่แดงอะเนาะ ทำท่าเหมือนจะเสียเลยนะ เมย์ก็เลยไม่กล้าซื้อไว้เยอะนะคะ ก็ซื้อแต่พอทานหมดก็ไปซื้อเพราะร้านค้าอยู่ไม่ไกลบ้าน แต่มันก็แพงกว่าที่เราซื้อยกแผงนะ ซื้อยกแผงมันเสียง่ายนะคะเพื่อน เหลือสามฟองสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเมย์ก็จะกลับบ้านแล้วลูกเขาก็ไม่ค่อยทำอะไรทานกันนะคะส่วนเมย์ก็จะทานสำเร็จรูป เดี๋ยวจะคั่วไข่สุกพอได้ที่แล้วนะคะ เมย์ก็จะใส่ฟักทองไปนะคะ มีขนาดยังไม่ถึงครึ่งลูกดีนะคะ เพื่อนๆค่ะ เหลือสามจน เพราะว่าลูกใหญ่มากๆเลยสงสัยต้องเอากลับไป ไปทานต่อที่อ่างทองเพราะไว้ที่นี่คงจะเสียนะคะ ลูกเมย์ชอบทานนะคะผัดผัดฟักทองนะคะ ผัดใส่ไข่ใส่น้ำมันหอยธรรมดาเลยนะคะเพื่อนๆเมย์ก็ ถ้ากับข้าวแบบมีจืดแบบแบบไม่เผ็ดมากนะคะ เมย์ก็จะใส่พริกหยวกหรือว่าพริกชี้ฟ้าลงไปด้วย แต่วันนี้มีผัดพริกผัดพริกแกงเผ็ดแล้วเมย์ก็จะไม่ใส่นะคะก็เดี๋ยวจะผัดให้ฟักทองสุกก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เพื่อที่ให้อ่า เครื่องปรุงนะคะ แทรกเข้าเนื้อฟักทองเมย์ก็จะปรุงไปเลยนะคะเพราะฟักทองแบบต้องเคี่ยวนะคะ ต้องเคี่ยวนานนะคะ <laughs> เราใส่น้ำมันหอยลงไปเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ปรุงไปเลยนะคะ เมย์ก็จะปรุงไปเลยนะคะ ซอส <laughs> ซอสปรุงรสก็ขวดใหญ่เหลือติดขวดหน่อยหนึ่งก็เลยไปเอาขวดเล็กที่โต๊ะกับข้าวมานะคะเอาวางไว้เพราะไม่มีใครทำอะไรนะคะ ไปวางติดติดไว้เฉยๆก็น้ำตาลทรายนะคะ ตัดด้วยน้ำตาลทรายหน่อยนึงนะคะ รสดีนะคะ พอเปิดฝาเข้าฝาออกก็เป็น <laughs> มันจะจับเป็นก้อนนะคะรสดีแต่ไม่เป็นไรใส่ไปเดี๋ยวมันก็ลงไปในละลายในกระทะนะคะ เราก็จะปรุงไปแบบคร่าวๆก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็จะใส่ซีอิ๊วขาวไปด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ นิดนึงนะคะ โอเค ทีนี้ก็จะเคี่ยวนะคะ เคี่ยวต่อไปเลยนะคะเพื่อนๆค่ะมันก็ จะได้ไม่เสียเวลานะคะ ช่วงเคี่ยวนะคะเมย์ก็จะตัดต่อคลิปเอานะคะ พอสุกพอได้ที่แล้วนะคะ เมย์ก็จะมาชิมก่อนนะคะฟักทองมันแก่ก็จะเคี่ยวนานนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ผ่อนไฟก่อน อืม อร่อยแล้ว แล้วเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ง่ายๆนะคะ เมนูง่ายๆนะคะ เมย์ก็ผ่อนไฟนิดนึงก็จะใส่อันนี้แล้วนะคะ หอมนะคะเพื่อนๆค่ะ ใส่หอมแล้วนี่นะคะ ก็เอาต้นมันลงไปก่อนนะคะ ก็เมย์ปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ ปลูกไว้เจ็ดต้นนะคะ ปลูกใส่อ่า เขาเรียกอะไรนะ ขวดน้ำนะคะ เพื่อนๆค่ะ ใช้หอมแขกนะคะ เพื่อนๆค่ะ ตัดตรงยอดมันนะคะ ตรงก้นไม่ต้องนะคะ แล้วก็ตัดขวดออกเป็นสองส่วนนะคะ ก็ใช้ส่วนล่างใส่น้ำนะคะ ให้พอดีกับตรงก้นของ ตูดของอ่าหอมหอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็นั่นแหละ ทิ้งไว้ไม่กี่วันเองนะคะ มันก็งอกเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เจ็ดต้นเมย์ตัดกินประจำเลยนะคะ ก็ไม่ต้องไปซื้อเขาทีละห้าบาทสิบบาทก็เป็นเงินนะคะ เราก็ปลูกไว้หน้าบ้านหอมแขกสิบบาทเมย์ซื้อมาสิบบาทนะคะ ได้เป็นสิบหัวเลยนะคะ ก็นั่นแหละเมย์ก็เอามาทำ มาทำต้นหอมไว้ทานนะคะเพื่อนๆค่ะ ตัดทาน เมย์ปลูกไว้เจ็ดหัวเจ็ดต้นนะคะ พอได้ทานเลยเมย์ขอปิดแก๊สก่อนนะคะ ก็แค่นี้นะคะ ก็สุกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะผัดผัดฟักทองใส่ไข่ใส่น้ำมันหอยนะคะโรยหอมหน่อยก็น่าทานแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ